อ่ะสุกแล้วบ่
สุกแล้วบัดนี้พี่น้อง
ใส่ ฮ้อนบ่
โอ้โห้
โอ สุกแล้วครับหอมทวนๆครับ
สุกแล้วสุกแล้วชิมมึงจังหน่อยกันเด้อ
พร้อมกินพร้อมกินซิมเบิ่ง
เออพร้อมกินแล้วบัดนี้
เป็นได
อืมบ่ขมจักเม็ด
นั่นละแซ่บ
นั่นหน้าตามัน
มันฮ้อนมันก็บ่ขมแล้วเนาะ
เออ
ขมย้ำน้ำเย็นตัว
หน้าตามันเดี๋ยว
เออ
หาผ้ามาดีค่ะยายรวยพาจวดเด้อช่อง Music Channel มื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูต้มจืดกระดูกหมูใส่มะระเด้อค่ะเด้อ
อ๋อ ต้มจืดมะระบ่
เออต้มจืดมะระใส่ใส่กระดูก
โอเค โอเคจัด
กระดูกกระดูกอ่อน กดโปรดกดติดตามซับตะไคร้นำเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจคนเฮ็ดคลิปเด้อค่ะเด้ออ่า
อ่าเริ่มเลย
เริ่มเลยมาอ่า
อ่าเฮ็ดจังไหนแน่
นี่กระดูกหมูวัตถุดิบ
อืม
อ่ามะระ
โอเค
อ่าเป็นเป็นหน่วยอยู่
อ่า
อ่าอ่ะวิธีการเฮ็ดเด้อ
โอ้มาละมาละคือหลายใช่ปะ
เอาบ่ได้เอาเบิด
บ่
เออเอาเบิดก็ขมแล้วเว้ย
<laughs> ไหวบ่ว่าแล้ว
อืมเทียมันเน่าเขาก็ซื้อเพื่อมาไว้เนาะ
อ๋อ
ปาดมะระก่อนพี่น้อง ปาดหัวท้าย แล้วเราก็ เอาช้อนมาแกะใน
อ๋อเอาในออก
ในมันออก อันขาวๆเนี่ยมันออกออกให้หมดเพื่อมันสิได้บ่ขม
แม่นบ่
อืมเนี่ยอันขาวๆมันน่ะ
อ๋อ
เนี่ย
แกนมัน
เออไอ้นั่นมันน่ะอ่าเนี่ย
อ๋อ
มันสิได้บ่ต้องขมเด้ อ่า
ผมเก่าผมมาแห้งครับว่าเนี่ย
เออขมแห้งอาจจังใดก็ขมคือเก่า
ครับกระดูกหมูครับ
อืม
ต้มจืดมะละกระดูกหมู
เออ อ่า วิธีเฮ็ดบ่ให้มะระขมเด้อพี่น้องเด้อ
ใบขมแห้งครับว่าเนี่ย
อืม
<laughs>
ให้มันหวานนะ
อ๋อ
อืม
เอาน้ำตาลใส่ที่สิว่า
เออ
เอ้ย นี่ยังก็เกลือตัวนั้นไม่น้ำตาล
เกลือหุ ถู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  นี่เห็นบ่มันสิไปบ่ต้องขม
กลัวแห้ง
เออนะเห็นบ่
เอาเกลือใส่บ่ให้มันขมแห้ง
เออถูถูถู
มันจังสิกินง่ายครับ
ที่แก้เคล็ดมัน อ่าน้ำขมมันก็เริ่มออกแล้ว ถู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 พี่น้อง
เออ
อ่า อ่า ต้มน้ำร้อนลวกกระดูกหมูก่อน
เกลือ เกลือทุ
ล้างมือก่อนมือดำ ต่อหั่น
หั่นเป็นท่อนน้อยๆพอดีกินครับ
พอดีคำพี่น้อง หั่นคำพอดีพอดี ขั้นตอนต่อไปก็ตำเครื่องแกง
อืม ตำเครื่องครับ
เครื่องต้ม เครื่องต้มจืด รากผักชี ใส่สีสีสีหัก
อืม
อืมหากผักชี
หางซี่ใส่ต้มจืด
อืม ล้างให้สะอาดก่อน
ให้มันหอม
มันมีขี้ดิน มันมีขี้ดินเยอะ อ่าระหว่างรอน้ำเดือดเท่ากับไปตำ
ตำเครื่อง
ไว้ถาเนาะ
เตรียมครกเลย
เตรียมครก เอากับ ตำเครื่อง ต้มจืดไว้หาเลยพี่น้อง ระหว่างรอเดือด อันนี้คือสิว่างบ่ได้วะว่างไว้นี่แหละ
บ่ได้แล้วหลุดปลก
เออหลุดมันน้อย ระหว่างรอ เราก็หาเครื่องกระเทียม พริกไทยพี่น้อง ก็ใส่พริกไทยลงไปนิดหน่อย
เอา
ใส่ประมาณจักยี่สิบเม็ดนี่แหละพี่น้อง อ่าโคลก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  โคลกพริกไทยก่อน อันนี้เขาก็เลือก กระเทียม กระเทียมนี่มันได้เลือกเนาะมันก็ดิบเนาะ
เชื่อมันหน้าแรง
อืม
มันเก่า
มันเก่า เลือกเอาไอ้ที่มันเต็มเต็มตึงๆ เรียกได้
อ่า
ประมาณสักสามสิบเงียงนี่แหละพี่น้อง โคลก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 ลงไป ตำตำตำลงไป โคกมันหินเลยมันดังเนาะ
อืม
ใส่เข้าไปหักผักชี
อืมตำ
โคลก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 
ปอกปอกแป๊กแป๊ก เอ้ยเสียงโคก
เฮ้ยเสียงโคกดัง
ได้ยินฮอดสามบ้าน
ตำก็ตำข้างตำแน่เนาะ <laughs> จากกรุงเทพไปยินหอดหนองบัวลำพู
<laughs>
ให้มันละเอียดจักหน่อย อ่า อ่า ข้าไปนี่ล่ะพี่น้อง เบิ่งน้ำเดือดหรือยัง กำลัง
ก็
อ่าน้ำเดือดแล้วพี่น้องมาที่เนี่ย
ตอนต่อไปครับ
เฮาก็ลวกไอ้
อ๋อกระดูกหมู
ลวกกระดูกหมูซะก่อนพี่น้องมันจังบ่ บ่มัน เอ่อสองกรัม
ลวกเอามันออกครับ
เออสามกรัม สี่กรัมก็พอเนาะ
พอพอแล้ว
อืมกินบ่เบิด
กินพละถ้วยละค่ำเท่านั้น
เออ ชุดนี้ว่าจะทอด ระหว่าง ได้ล่ะ หาทัพพี ลวกน้ำร้อน ระหว่างลวกแล้วๆเฮาก็ยกหม้อลงไปเทนอกน้ำเย็น เทออกแล้วเฮาจั่งมาค้างหม้อใหม่
อืมเทเปลี่ยนน้ำครับ
อืม
เทให้มันมันออกครับ
มันจั่งค่อยบ่เหม็นคาว เพื่อให้มันน้ำแห้งเนาะ เพื่อให้มันแห้งแล้วก็เพื่อส่วนหมูสิเปื่อยเนาะ
อืม
เดี๋ยวเติมถ่านอีกก่อน หาหม้องว่างก่อน
วางไว้นั่นแหละ
หม้อมาค้างท่าเลย รอหม้อเดือดเฮาก็ปรุงก่อนเลย
ใส่เครื่องเทศก่อนครับ
ใส่เครื่องเทศใส่เครื่องปรุงก่อน
เครื่องเทศเครื่องแกงต้มจืด
อืม ผงปรุงรส รสดีรสห้างพี่น้อง ลงไปหนึ่งช้อน ขาดไม่ได้แป้งนัว
เติม
แป้งนัวใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายโอ้ช้อนหนึ่งพุ่นละพี่น้องช้อนโต๊ะ
อืม จัดลงไป
ปรุงตามใจชอบเด้อ
อืมอาจจะชอบ
น้ำมันหอยก็ใส่รส
ครับ
แนวใดมันสิแซ่บ ประมาณสักช้อนหนึ่งนี่แหละพี่น้อง
ซอสครับ
ซอสปรุงรสพี่น้อง นิดนึงอย่ามันเข้มแห้ง น้ำตาลทรายแดงสักช้อนหนึ่งถ่าสักก่อนเนาะพี่น้อง มาเทียนั่นเขาจะค่อยปรุงไหม มาเดือดแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ว้าว
โอ้เอามาใส่บัดนี้เฮา
อายทวนๆเลย
ใกล้จะได้กินแล้วบัดนี้
กระดูกหมูที่เฮาลวกไว้เด้อพี่น้อง
นี่ครับที่ลวกไว้ครับ
มันจังสิบ่เหม็นคาวลวกน้ำร้อน เฮาก็ใส่ลงไป
อ่า
ใส่พร้อมกันเลย นานว้าว อ่ะสักพักหนึ่ง่ปิดหม้อประมาณสัก
อา
เท่าใดล่ะ เอาสักสามสิบนาทีครึ่งชั่วโมงนะพี่น้องเนาะ
โอเครอมันเดือดจะมาเบิ่งอีกครับ
เออ เออ
อ่ะสุกแล้วบ่
สุกแล้วบัดนี้พี่น้อง
ใส่ ฮ้อนบ่
โอ้โห้
โอ สุกแล้วครับหอมทวนๆครับ
สุกแล้วสุกแล้ว ชิมเบิ่งจังหน่อยกันเด้อ
พร้อมกินพร้อมกินซิมเบิ่ง
เออพร้อมกินแล้วบัดนี้
เป็นได
อืมบ่ขมจักเม็ด
นั่นแหละแซ่บ
นั่นหน้าตามัน
มันฮ้อนมันก็บ่ขมแล้วเนาะ
เออ
ขมย้ำน้ำเย็นตัว
นั่นหน้าตามันเดี๋ยว
เออ
หาผ้ามารองมือก่อน
ตักใส่ถ้วยก็ได้ตัว
ตักถ้วยๆตี
เออเอาถ้วยมา
เออ พร้อมกินแล้วพี่น้อง
โอ้พลับพลับเบื้องหน้าตาครับ
เออต้มจืดมะละ
นัวนัวนัว
นั่นน่ะเอ้ยพร้อมกินเลยบัดนี้นะ มาพร้อมเสิร์ฟเอาน้ำมันเยอะๆเออ ตีจะพักหน่อยด้วยนะ
ตักให้สวยงาม
อ่าพอแล้ว
อืม
ปิดฝาไว้ก่อน
ฮะ ทำมาส้มบังด้วย ใกล้ๆครับ โอ้อาอาปิดคลิปล่าทำมาส้ม
บัดที่นี่
ว่างก่อนก็ได้
เออ
<laughs> เออทำส้มเห็นแล้วเขาว่างก่อน
บัดนี้เออล่าเด้อพี่นี่สวัสดีค่ะบัดนี้ล่าเด้อพี่น้องเด้อ อ่าคนใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ขอให้อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยแห้งๆเด้อปีใหม่เด้อถึงรางวัลใหญ่ๆที่หนึ่งที่สองก็ว่าไปเด้อพี่น้องเด้อ อ่ายายรวยพาจวดช่อง Music Channel โปรดติดตาม subscribe นำเด้อค่ะเด้อเพื่อกันกำลังใจคนเฮ็ดคลิปเด้อค่ะเด้ออ่าสาธุสวัสดีค่ะอ่าจบแล้ว
อ่า ไปกิน